Do you want to know?
นายไตรรัตน์บำรุง นะครับข้าราชการบำนาญ ที่บ้านนาดีทุ่งเจริญนะครับเกษียณที่นั่นเมื่อปี 2560 นะครับ ก็ออกมาก็ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่สวน อยู่ที่นาอยู่ที่ไร่นาสวนผสม นะครับบำรุงฟาร์ม บ้านเล็กตำบลหัวเรืออำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับ ก็จะมาวุ่นวายกับไอ้พวกนี้แหละครับ
เขาเรียกอะไร
ทำ EM จุลินทรีย์ EM บ้างนะครับเพาะต้นไม้ปลูกต้นไม้บำรุงรักษารดต้นไม้ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาหลายทีครับ เรามาจากที่ทั่วไปแหล่งทั่วไปเช่นน้ำบ่อ น้ำบ่อบาดาลก็ได้นะครับ ทีนี้น้ำมันจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในน้ำเนี่ยมันจะมีรสชาติจะมี
น้ำประปาได้ไหมน้ำประปา
สารอนุมูลของมันไม่เหมือนกันนะครับ พอเราผสมไปแล้วหลังผ่าน7 วันนะครับ มันจะมีสีแตกต่างกัน ให้เข้าใจว่าจุลินทรีย์ EM ของท่านนั้น มีผลที่สีไม่เหมือนกันนี่มันจะเป็นสี ออกไปเหลือง เหมือนกับสีเหล้าอันนี้มันจะเริ่มออกเป็นสีเหมือนน้ำปลา นะครับตัวนี้ส่วนผสมหลักๆนะครับ เริ่ม หลักหนึ่งน้ำนะครับ หนึ่งน้ำสองไข่ นะเอาไข่ตอกใส่สองลูกนะไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะครับ แล้วก็ชูรสสักประมาณหนึ่งช้อนเล็ก น้ำปลาประมาณสัก4 ช้อนโต๊ะกับน้ำตาลนี่ก็ประมาณเราสักประมาณ4
อืม
ถึง 5 ช้อนโต๊ะนะครับ
สี่ช้อน
พอมาดอน191นะครับ เข้าไปก็ดี สารตัวนี้มันจะไปมีส่วนทำให้ สายพันธุ์ของจุลินทรีย์เนี่ยมันแตกกระจายเร็ว
หาซื้อ
การเกษตรจะไม่มีขายหรอกครับ ตัวนี้พมด91มันจะอยู่ที่เกษตรตำบลเกษตรอำเภอ เกษตรจังหวัดนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เอาแค่เท่านั้นก็พอนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่ง EM ขอแค่1 ช้อนโต๊ะเข้าไป ในจำนวนน้ำ5 ลิตรที่กล่าวมาในส่วนผสมนี้นะครับ ตัวนี้ยิ่งจะทำให้สารนี้เร่งเร็ว แล้วก็ภายใน7
อืม
วันนี้เรานำไปใช้ได้นะครับ ใช้เท ต้นละ1 ขวด1 ขวดครับ เราเทรอบไปก่อน
อืม
ทีนี้วันถัดมาหรืออีกประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเรา ใช้น้ำลดเพื่อให้มันดูดลงมาแสงลำไรอย่าแสงจัดมากให้ลำไรครับอ่ะตัวนี้ครับผมให้ดูตัวนี้
อ๋อ อืม
ผมลดไว้เมื่อประมาณ 6-7 วันที่แล้วนะครับ มันจะทำให้เป็นลักษณะว่า ใบสวยนะครับ ใบแตกยอดดี
โอ้ ใส่ก็ไม่เยอะเนาะ
ครับไม่เยอะขนาดนี้แหละพอนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับต้นนี้เหมือนกัน ครับ เนี่ยตัวนี้เหมือนกันยอดแตกเร็วมันจะแตก ดอกแตกผลดีนะครับ อันนี้ ข้างในไม่มีอะไรนะครับนี่ ดินธรรมดาธรรมดาครับ
เออ
มันก็ควรจะเว้นสัก7 วันนะครับ
เออ
เมื่อก่อนถ้าเห็นแล้วสภาพมันจะ แห้งเหี่ยวมันจะตายนะครับพอผมมาใช้ EM แล้วผม ขุดดินรอบโคลนลด EM ดูครับ
อืม
มันเปลี่ยนมาคนอันนี้เดือนเดียวนะครับฟื้นฟูเร็ว
อืม
อะไรนี่คือหมายว่าทั้งบ้านนะ โรงสี แล้วก็โรงเรือนของสัตว์ต่างๆโรงเป็ดโรงไก่โรง
อืม
หมูอะไรพวกนี้ แล้วก็ที่นาก็ขึ้นแบบ ปลูกก็ปลูกทิ้งไปนะครับพอไปเจอ EM หน่อยมันก็
เออเออ
เจริญเร็ว ออกมันก็ไม่เป็นไรผมเอามาเนี่ยแล้วผมให้
เออเออ
EM มันเดือนเดียวนะครับนี่เดือนเดียวนะครับ
ยาเลย
ทีนี้ยอดเนี่ยมันจะไหม้จะเกรียม
อืม
แล้วจริงๆในที่เราพริกเรากินที่สวยนะคือเขาพ่นยาจะอาบยาเลยนี่คือไม่อาบยามันจะเป็นอย่างนี้
อืมอืม อืม
ที่ท่านทำให้ชุมชน ทำคือน้ำผมใช้สองระบบระบบประปาผมจะใช้ในส่วนข้างบนบ้าน ถ้าระบบน้ำที่รถสวนเนี่ยผมใช้ระบบนี้
อืม
เลี่ยงเป็นเลี่ยงเลยนะครับแต่ว่าตอนหลังมาผมสูไว้ผมเมื่อยแหละ
เออ
ผมก็เลยซาลงแต่ว่ามันเมื่อยนะ ครับ ไก่พื้นบ้านเนาะ
ยังเลี้ยงไก่เนาะ
ครับอันนี้เป็ดก็ไอ้ห่านอันนี้ห่าน ตัวนี้ห่านมี5 ตัวตายไป3แล้ว2ยังฟักอยู่อีก คู่หนึ่ง
เออ
ยังฟักอยู่ครับตอนนี้ก็ต้องไปจ้างคนงานที่จะเลี้ยงได้ตอนนั้นผมเรี่ยวแรงมีอยู่ดีนี้ไม่ไหวครับ นี่คือโรงสีกลางขนาดเล็กนะครับ ผมซื้อมาเมื่อปี
อืม อืม
56ในราคา 155,000 บาท
อืม
ไม่นับโรงเรือนนะโรงเรือนผมสร้างไว้ก่อน โรงเรือนนี่ประมาณ 90,000 ตัวนี้ผมก็ เพื่อชุมชนอย่างเดียว มา เอาพี่กลับมานี่เลยพี่กลับมาขนเอาเลย
ประโยชน์ให้กับแผ่นดิน
ไอ้สายไอ้สัก
จ้า
สบายสายผู้เดียว
มาบัดนี้
ไปกินหลายเดี๋ยวมันอิ่ม
ห่วยบักอันห่วยมันก็มานั่งนำกูที่ละเฮ้ยติดตาม หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ